นี่คือความลับของชีวิตที่พวกเราต้องรู้ เช่นเดียวกับที่ผมได้เรียนรู้เป็นความลับที่ทำให้ผมรู้ว่าเราจะมีชีวิตอยู่อย่างไม่สิ้นสุดตราบเท่าที่เราปรารถนา เราจะมีชีวิตอยู่อย่างเป็นอมตะนิจนิรันดร์กาล จากความรู้สึกกับจิตวิญญาณดวงนี้ จูนจิต Mindset DNA บทที่ 11 episode ที่ 2 เขียนโดยอาจารย์สถิตธรรม เพ็ญสุข Super Tuner ผู้ค้นพบการวางระบบจิต Mindset และวิธีการใช้ชีวิต เสียงอ่านโดย จีน่า Jumping Love by The Master Coach Academy จงรู้สึกกับความรัก รู้สึกกับหัวใจที่เต็มไปด้วยพลังแห่งความแข็งแกร่ง และพวกเรากล้าหาญพอหรือไม่ ที่จะบอกกับตัวเองว่า เรากล้าเดิมพันชีวิตทุกลมหายใจ หากไม่ถึงความฝันที่ปรารถนา หรือเป้าหมายที่วาดหวังไว้ เราจะไม่มีวันล้มเลิกอย่างเด็ดขาด ถ้าพวกเรารู้สึกอย่างเดียวกับผม นั่นคือเป้าหมายที่ยิ่งใหญ่ที่สุดสำหรับการเกิดมาในโลกใบนี้อย่างแท้จริง เราจะใช้ชีวิตอย่างไม่ยอมจำนนต่อสิ่งใดๆทั้งสิ้น เชื่อผมเถิดว่าเป็นช่วงเวลาที่จิตสำนึกรู้ของเราจะได้สานต่อไปสู่พลังยิ่งใหญ่ของจิตวิญญาณที่สูงส่ง เพราะเมื่อเกิดมาเรามีเป้าหมายและเจตนารมณ์ที่ชัดเจน คือ 1. เกิดมาเพื่อหาประสบการณ์แห่งความเป็นมนุษย์ 2. เกิดมาเพื่อทำภารกิจที่ยิ่งใหญ่และเป็นแสงสว่างให้กับตัวเราเอง หลังจากที่สืบทอด DNA และพันธุกรรมชีวิตที่เป็นมนุษย์ เราจะได้รับความทรงจำของบรรพบุรุษในห้วงเวลาหลายล้านปี ซึ่งต่อสู้มาจากความทุกข์ยาก ความใฝ่ฝัน ความทะเยอทะยาน และการต่อสู้ที่ไม่เคยสิ้นสุดลง ดังนั้นเราจะต้องหล่อหลอมกับความรู้สึกที่เป็นความทรงจำของ DNA กับจิตวิญญาณของเราที่มีเป้าหมายชัดเจนที่สุด ให้เป็นหนึ่งเดียวกัน เราไม่อาจปฏิเสธ ความทรงจำของ DNA หรือสืบทอดมาจากบรรพบุรุษมาสู่ตัวเราได้ และเราก็ไม่อาจลืมเลือนเจตจำนง Power of Intention ที่มีต่อชีวิตของเราในการได้เกิดมาบนโลกใบนี้ เพราะเราเกิดมาอย่างมีวัตถุประสงค์ เราเกิดมาด้วยความรู้สึกที่ยิ่งใหญ่ เราเกิดมาด้วยความปรารถนาอันแรงกล้า เราเกิดมาด้วยความรู้สึกแท้จริงที่ไม่ใช่บังเอิญ เกิดมา แต่เราเกิดมาอย่างมีเป้าหมายและมีภารกิจที่สำคัญที่สุดบนโลกใบนี้รออยู่ นี่คือการเปิดเผยความลับผ่านการจูนจิต Mindset ที่ผมกำลังเชื่อมโยงกับ DNA และเชื่อมโยงคลื่นความถี่พิเศษผ่านตัวอักษรเหล่านี้ที่พวกเราจะได้รับรู้และรู้สึก ผ่านยีนผ่านพันธุกรรมผ่านโครโมโซม X โครโมโซม Y และควาร์กซึ่งเป็นอนุภาคที่เล็กที่สุดของอะตอมในร่างกายของเรา จงรู้เถิดว่าเราต่างเป็นแสงสว่างของความรัก เราต่างมีแสงสว่างของความดีงามซึมซับอยู่ในสายเลือด และจิตวิญญาณของเราทุกคน คงไม่จำเป็นต้องพิสูจน์ตัวเองกับใครบนโลกนี้เลย ถ้าเราได้ตระหนักรู้ว่าเรามีภารกิจที่ยอดเยี่ยมที่สุด เราไม่ได้มีชีวิตอยู่เพียงเพื่อหมดลมหายใจ แล้วรอเวลาสิ้นสุดของชีวิต จงตระหนักรู้เถิดว่าการจูนจิต Mindset ผ่าน DNA คือการถ่ายทอดประสบการณ์แห่งดวงวิญญาณที่สูงส่งและจิตใต้สำนึกอันยิ่งใหญ่ในชีวิต ซึ่งผ่านมาจากตัวผมไปยังพวกเราทุกคน ผ่านจากจิตวิญญาณของผมเชื่อมต่อกับจิตวิญญาณของพวกเราทุกคน DNA ของเรากำลังสั่นสะเทือนถึงหัวใจอย่างแรงกล้า ว่าเราจะใช้ชีวิตอยู่อย่างมีคุณค่า และมีความหมายที่สุด จงอย่าเชื่อสิ่งที่ดวงตามองเห็น แต่จงเชื่อและศรัทธาในดวงวิญญาณที่เต็มไปด้วยสติปัญญา อันยิ่งใหญ่ที่ดื่มด่ำอยู่ในชีวิตของเรา นี่คือช่วงเวลาที่ผมอยากจะบอกกับพวกเราทุกคนว่า จงเปล่งแสงสว่างของดวงวิญญาณออกมา จงเปล่งรัศมีแห่งแสงสว่างอันอุดมสมบูรณ์ในชีวิตของเราออกมาเถิด เพราะนี่คือหนทางเดียว ที่จะได้ปลดล็อกสิ่งที่เคยติดค้างและฝังลึกในรอยฝังจำของ DNA ซึ่งเป็นความทรงจำของบรรพบุรุษ ที่เรากำลังเรียนรู้และกำลังหล่อหลอมกับจิตวิญญาณของเรา จงอย่าให้ DNA จากบรรพบุรุษทำให้เราต้องสับสน จงเติมเต็มความรู้สึกกล้าหาญความรู้สึกถึงชัยชนะของหัวใจของนักเดินทางผู้ยิ่งใหญ่และค้นพบความมหัศจรรย์ของจิตที่เต็มไปด้วยความหมายของชีวิตที่สูงส่ง จงบอกกับตัวเองว่าเรามีเป้าหมายมีเจตนารมณ์อันแรงกล้าที่จะใช้ชีวิตในโลกนี้เพื่อเป็นความหวังและแสงสว่างให้กับตัวของเราเอง บทเรียนในดาวเคราะห์ดวงนี้ไม่มีสิ่งใดมากไปกว่าการเอาชนะใจตัวเอง จงใช้ความรู้สึกของพวกเราเชื่อมกระแสจิตกับผม ให้หัวใจเชื่อมกับดวงวิญญาณอันแท้จริงในภายใน เรากำลังผ่านช่วงเวลาของจิตวิญญาณ เรากำลังผ่านช่วงเวลาของการลองผิดลองถูก เราไม่มีเวลาที่จะยอมจำนนอีกต่อไปแล้ว เพียงแค่มองผ่านดวงตาของผม มองผ่านหัวใจ ของผม แล้วจูนจิต Mindset DNA เชื่อมไปที่หัวใจของพวกเราทุกคน จบ Mindset จูนจิต DNA ด้วยรักจากหัวใจ อาจารย์สถิตธรรม เพ็ญสุข ซูเปอร์จูเนอร์